สวัสดีครับผมบูครับช่อง otaku_blue นะครับผมนะคลิปนี้เราก็จะมารีวิวและแนะนำมังงะแนวเลิฟคอมเมดี้อีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งเรื่องนี้คือนางเอกจะเป็นนางร้ายนั่นเองนะผมนะแต่ดันกลายเป็นตัวเอกซะงั้นนั่นก็คือคุณหนูตัวร้ายกับแผนการยกคู่หมั้นให้ยัยนางเอกนะผมนะจากสำนักพิมพ์ siamintercomics นะผมนะคือ ผู้ที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้มีเยอะมากเริ่มจากที่เนื้อเรื่องเนี่ยเป็นของคิสะนะผมนะภาพเนี่ยมา จากโคมะฮาชินะครับผมนะแล้วก็ออกแบบตัวละครเป็นอาโออิฟูยุกิเอ้ยฟูยุโกะนะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคือจบ3เล่มนะครับผม ราคาอยู่ที่95บาทต่อเล่มนั่นเองนะครับเรื่องนี้ได้มาจากงานบุ๊กบุฟเฟ่นั่นเองนะครับผม <coughs> มาเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูรายละเอียดภายนอกกันแล้วกันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วเมื่อปี2ปีที่แล้วนะครับผมนะอยู่ในช่องเรา EP ต้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องนี้ก่อน คือปกเนี่ยคือปกได้นะซึ่งส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะ ชอบมากนะครับผมนะ นี่ก็ตัดกับพวก สีพาทงพาเทลเนี่ยคือสวยมาก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง เรื่องย่อเนี่ยว่าโดยดิฉันไซออนจิมัตสึริตัวประกอบเรื่องนี้ค่ะดิฉันกลับมาเกิดเป็นคุณหนูตัวร้ายในนิยายที่ยังอ่านไม่จบในชาติก่อน ที่จะโดนถอนหมั้น จัดมาเลยค่ะยอมทำทุกวิถีทางเพื่อจับคู่ โฮโจคานาเมะ คู่หมั้นของดิฉันกับซึซึฮาระซากุระนางเอกของเรื่องดิฉันยินดีที่จะรับบทนางร้ายเพราะอยากดูตอนจบของนิยายว่าแต่การเป็นคุณหนูตัวร้ายนี่ต้องทำยังไงบ้างการเข้าใจผิดของคุณหนูตัวร้ายสายโก๊ะกับเรื่องราวความรักเบาสมองเล่มที่1เริ่มแล้วนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้คือ เบาสมองมากนะไม่ค่อยมีอะไรให้แบบให้เครียดเลยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะสนุก ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูรายละเอียดภายในกัน คือปกในก็จะเป็น พาสเทลสีม่วงนะผมตัดกับสีขาว นะ เปิดมาหน้าแรกก็จะเป็น ภาพสีนะครับผม นี่ ก็จะเป็นภาพสีนะ ซึ่งภาพสีเมื่อกี้เป็น กระดาษ มันด้วยนะครับผมนะลืมบอกไปนะ ซึ่ง ลายเส้น ของเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเต็ม10เลยนะเพราะว่าลายเส้นมีความละเอียดอ่อนและก็สวยมากนะครับผมนะในเรื่องของดีไซน์ตัวละครในเรื่องของ background หรือว่าในเรื่องขององค์ประกอบอะไรต่างๆนะแล้วก็การสื่อลงตัวละครก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ ดีเลยนะครับผมนะและลายเส้นเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยนะชอบมากเรื่องของลายเส้นนะครับส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมให้แค่ 9.5 แค่นั้นไม่ก็ 9 เลยเพราะว่า เนื้อเรื่องปูมาได้ดีก็จริงนะผมนะมีการ ทำเนื้อเรื่องมาได้แบบน่าอ่านอยู่ตลอดจนกระทั่งตอนจบที่มันแบบ ตัดจบอ่ะ ผมก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ย ไม่มีต่อให้หน่อยเหรอยังไม่รู้บทสรุปเลยว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้มาดู พูดถึงความหายาก คือความหายากของเรื่องนี้ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เก่าแล้วด้วยนะผมนะคือ ความหายากเลยผมไม่สามารถพูดได้เลยว่ายังจะหาซื้อได้ไหมตามหน้าร้านนะแต่ถ้ามีโอกาสคุณก็ลองไปหาดูละกันนะครับผมนะแล้วก็ เรื่องนี้ คือ อาจจะหาซื้อได้ทาง siamshop.com อย่างเรื่องที่แล้วนะผมนะอาจจะมีนะครับอาจจะเป็นแบบ ยกเซตนั่นเองนะผมนะก็ยกเซตก็ไม่น่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เป็นความคิดส่วนตัว นะผมนะคือต้อง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 1-2 ปีที่แล้วที่เรารีวิวเรื่องนี้กันครั้งแรก เลยนะครับผมนะซึ่งตอนนั้นเราเอาของเพื่อนมารีวิวนั่นเอง ก็ได้อ่านแล้วแหละแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกมากนะก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเก็บให้จบ นี่เราก็มาถึงวันนี้แล้วที่เราเก็บจบปั๊บสรุปว่า จบแบบ ค้างคามากนะครับผมนะคือพูดตามตรงเลยว่ามันจบแบบค้างคา มากๆนะทำให้เนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะ คะแนนอยู่น้อยสำหรับผม นะแต่เนื้อเรื่องที่ปูมาตั้งแต่1 2 3เนี่ยคือปูมาได้แบบดีมากๆนะครับผมนะคือ ปูมาได้น่าติดตามอยู่ตลอดเวลามีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาผมมองว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยแล้วก็สนุกมากนะครับแต่ข้อเสียก็คือตอนจบแค่นั้นเลยที่ผมอยากจะติ นะที่แบบ ทำให้มันแบบ จบไปเลยได้ไหมแบบทำไมทำให้มันค้างคาอย่างนี้ นะ แต่ในเรื่องของราคากับลายเส้นและเนื้อเรื่องที่ไม่นับตอนจบเนี่ยก็ผมมองว่ามันก็คุ้มค่าอยู่นะแต่ ถ้าคุณอยากรู้อยากได้ตอนจบที่มันดีก็เลี่ยงเรื่องนี้ไปได้เลยแต่ถ้าคุณอยากอ่านสนุกนะผมก็แนะนำนะผมนะสำหรับเรื่องนี้นะคุณหนูตัวร้ายกับแผนการยกคู่หมั้นให้กับยัยนางเอกนั่นเองนะผมนะซึ่งบอกเลยว่าราคา95บาทต่อเล่มนะมี3เล่มจบและคือลายเส้นดีลายเส้นสวย นะฮะ แล้วก็เนื้อเรื่องปูมาได้น่าติดตามนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะฮะ แล้วก็เยอะจังนะ ไม่รู้จะพูดอะไรกับเรื่องนี้ แต่ที่รู้คือตอนจบของมันคือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ นะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะแล้วนะครับผมนะ ก็อย่าลืมไป กดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราให้ถึง 300 ซับกันด้วยนะครับผมนะ ก็ ฝาก TikTok ด้วยแล้วกัน ฝากหน่อยนะ ก็อาจจะ TikTok ก็จะทำเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะในช่องทางนั้น เพราะว่าส่งงานจานนะอย่างที่เคยบอกไปนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ